สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เพจบ้านกูมีดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมเอาพระที่หายากนะครับ เข้ามาอัปเดตให้ได้ ชมกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก็จะรวบรวมเอาพระที่สวยแล้วก็หายากนะครับ องค์นี้นะครับเป็นปกโพ20นะครับ เนื้อน้ำมันนะครับ ลงรักลงทองเดิมนะครับ เนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยลงรักลงทองเอาไว้นะครับ แต่เก่าก่อนนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วเนื้อหานะครับ เป็นเนื้อยุคต้นนะครับ เป็นเนื้อน้ำมันแบบเนื้อนมข้นยุคต้นนะครับ เหมือนกับซุ้มระฆังเถาวัลย์แบบนั้นนะครับ เนื้อหาจะเป็นแบบเนื้อนมข้นแบบนั้นเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ ถ้าใครเห็นในหนังสือมงคลทิพย์นะครับ เล่มสีเขียว นะครับ เล่มเก่าดั้งเดิมที่เป็นรูปพระก้นย่ามของหลวงพ่อกวยนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าในวิหารนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันกับเนื้อนี้นะครับ เนื้อเดียวกันนะครับ กับเนื้อนี้ เป็นเนื้อเนี่ยครับ เป็นเนื้อนมข้นนะครับ เนื้อนมข้นหลังๆเนี่ยมายุคหลังนะครับ ก็ เนื้อนี้นะครับ ถูกเรียกใช้เป็นเนื้อนิยมนะครับ จำได้ไหมเอามาทำเป็นเนื้ออะไร เนื้อพุทธกวักนะครับเนี่ยเนื้อพุทธกวักนะครับ ที่เป็นเนื้อลักษณะนี้นะครับ เป็นเนื้อนมข้นแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อที่นิยมเล่นหากันนะครับ มีราคามานานแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ ปกโพชัดคือสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มาก คนใช้เนี่ย ผมไม่ได้ซื้อโดยตรงนะครับ ไม่ได้ซื้อโดยตรงซื้อจาก แอดมินนะครับ ในกลุ่มหลักของหลวงพ่อกวย ซึ่งเป็นสายตรงแอดมินใหญ่นะครับ แต่ก็ได้รับฟังมาว่าเจ้าของเนี่ยเรียกว่าจีบกันอยู่นานนะครับ กว่าจะได้แบ่งมาให้ครอบครองแบบนี้นะครับ ก็ มาถึงผมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงผมแล้วก็เอามาให้พี่ๆน้องๆเราได้ชมกันนะครับ ถึงความสวยนะครับ ความสมบูรณ์ของพระนะครับ แล้วก็มีตลับสั่งตัดมา1ใบแบบนี้นะครับ สั่งตัดมาพอดีองค์1ใบแบบนี้นะครับ ก็ ผมก็ทำหน้าที่ผมนะครับ ผมก็ทำหน้าที่ผม หน้าที่ของผมก็คือหาพระแท้นะครับ ที่มีคุณสมบัติดีครบถ้วนนะครับ พระแท้ ไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดไม่ซ่อมนะครับซึ่งเป็นพระแท้ของหลวงพ่อกวยนะครับ นำมาให้พี่ๆพิจารณาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับแล้วก็ทำคลิปนี้ขึ้นนะครับจะได้ ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับแล้วก็อย่าพลาดคลิปนี้นะครับคลิปนี้มีของสวย เยอะทีเดียวนะครับองค์แรกเป็นปกโพ20แบบนี้นะครับใครสนใจใครอยากได้รีบด่วนๆนะครับเป็นขนาดใหญ่นะครับเห็นไหมครับเท่าฝ่ามือขนาดนี้นะครับ เป็นขนาดใหญ่นะครับไม่ใช่ว่าพิมพ์เล็กแบบที่เคยซื้อขายกันนะครับอันนี้เป็นขนาดใหญ่นะครับพระสวยมากเป็นพิมพ์ใหญ่ครับแล้วก็ตลับหนาๆเลยนะครับแบบนี้1ใบนะครับ ต่อไปนะครับองค์นี้จะสวยน้อยหน่อยนะครับสวยน้อยลงไปนิดหนึ่งนะครับเป็นพระพุทธเจ้าในวิหารนะครับเป็นพระพุทธเจ้าในวิหารเคลือบมาเหมือนกันครับเคลือบมานะครับแต่ว่าก็มีร่องรอยของ เนี่ยครับที่เคลือบเอาไว้นะครับมันเรียกว่าเปลือกเนี่ยแหละนะครับที่เคลือบเอาไว้เนี่ยมีการ ก็หลุดลอกไปบ้างนะครับแล้วก็หัวเข่าด้านนี้นะครับ หัวเข่าด้านนี้จริงๆเขาใส่กรอบมานะครับแต่ว่ากรอบมันเก่า กรอบมันเก่ามากผมส่องมองไม่เห็นนะครับผมก็เลย เอากรอบออกนะครับพี่ๆจะได้เห็นกันชัดเจนขึ้นหน้าตาติดชัดครับเพราะว่าพระอยู่ในกรอบนะครับ สังคติติดชัดนะครับมีตรงนี้ครับมีที่เปลือก ตรงช่วงที่เขาเคลือบไว้เนี่ยครับมันหลุดออกไปนะครับกระเทาะออกไปนิดหน่อยนะครับ ด้านข้างเนี่ย พออยู่ในเลี่ยมแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมแล้วสวยเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เราเอาเลี่ยมออกนะครับเพื่อที่จะให้ คมชัดนะครับเวลาที่ดูพระจะได้พิจารณาได้เต็มที่นะครับ พระจะได้ดูพิจารณาได้เต็มที่ องค์นี้สวยครับเป็นพระพุทธเจ้าในวิหารนะครับ ยุคแรกนะครับยุคแรกเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนื้อผงพุทธคุณ สร้างก่อนปี 2509 นะครับแบบนี้ นี่ครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เห็นไหมครับธรรมชาติดูง่ายครับพระองค์นี้นะครับ ดูง่ายธรรมชาติบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างนะครับพระดูง่ายยุคแรก ก่อนปี 2509 นะครับใครที่สนใจมองหาอยู่ก็ รีบๆหน่อยนะครับเพราะ หายากนะครับพิมพ์นี้นะครับนี่ครับ พระพุทธเจ้าในวิหารนะครับแบบนี้ ต่อไปนะครับก็เป็นพระพุทธเจ้าในวิหารจะเป็นปลกโพนะครับ พระพุทธเจ้าในวิหารแบบปลกโพนะครับ นี่ครับ พระพุทธเจ้าในวิหารแบบปลกโพนะครับแบบนี้เป็นเนื้อเทานะครับเป็นเนื้อเทา ก็ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับเห็นหลายคน มองหาพระปกโพอยู่นะครับพระองค์นี้ก็ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าสวยทีเดียวนะครับสวยทีเดียวนะครับ นี่ครับเนื้อหาจัดนะครับเนื้อหาจัดมากนะครับ หน้าตาติดชัดโพติดชัดผ้าทิพย์เด้งมากเลยนะครับ พระพุทธเจ้าในวิหารพิมพ์ปกโพองค์นี้นะครับเส้นคอชัดเจนสังคติชัดเจนนะครับแล้วก็ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกหักซ่อมนะครับแบบนี้ ก็พี่ๆคนไหนชอบ พระแท้ดูง่ายนะครับก็ไม่ควร ที่จะเลื่อนผ่านนะครับองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ น่าใช้น่าพิจารณามากนะครับสำหรับพระพุทธเจ้าในวิหารพิมพ์ปลกโพ องค์นี้นะครับสร้างก่อนปี 2509 นะครับแบบนี้ ก่อนปี 2509 มีหนังสือให้เทียบเคียงได้นะครับสามารถเทียบเคียงได้ในหนังสือเล่มสีดำนะครับมงคลทิพย์ฉบับสมบูรณ์เล่มสีดำนะครับ สามารถเทียบเคียงได้เลยนะครับแบบนี้นะ ต่อมานะครับเป็นพระถอดพิมพ์ นะครับ เป็นพระถอดพิมพ์นี่ครับ เป็นพระถอดพิมพ์สมเด็จโตนะครับกุบางกระทิงนะครับเป็นพระถอดพิมพ์สมเด็จโตกุบางกระทิงมีหน้ามีตานะครับเนื้อดำนะครับสวยมากนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อดำสวยมากนี่ครับ ลงรักมานะครับลงรักมาแบบนี้ เก่าชัดมากทีเดียวนะครับเก่าชัดมากทีเดียว แบบนี้เขาเรียกพระถอดพิมพ์นะครับเป็นพระถอดพิมพ์หลวงพ่อโตกรุบางกระทิงนะครับ องค์นี้สวยชัดมากนะครับ สวยชัดมากลงรักมานะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับ คือเห็นแบบนี้แท้ตาเปล่าเลยนะครับเจอพระแบบนี้แท้ตาเปล่าเลยนะครับ นี่ครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับพระถอดพิมพ์กรุบางกระทิงองค์นี้นะครับเป็นพระสวยที่หายากมีหน้ามีตาคมติดชัดนะครับ แล้วก็มาถึงพระศิวลีนะครับวันนี้พิเศษหน่อยนะครับได้พระศิวลีมา2องค์เป็นพิมพ์กลางนะครับ เป็นพิมพ์กลางนะครับ2องค์นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับองค์หนึ่งนะครับเป็นเนื้อผสมผงใบลานนะครับ เป็นเนื้อผสมผงใบลานองค์นี้นะครับ นี่ครับสวยเลยนะครับสวยเลย เนื้อผสมผงใบลานนะครับ นี่ครับ หลังจะเป็นลายกดแบบนี้นะครับเป็นรอยกดมือธรรมชาติแบบนี้นะครับดูง่ายเลยนะครับนี่นะครับ ดูง่ายเลยนะครับเป็นรายกดแบบธรรมชาติมากนะครับ
ไม่กินอาหารให้หมดอะมันเบาเนี่ยเดี๋ยวต้องครึ่งนึงเนี่ย
นี่ครับ นะครับเป็น
แม่ไม่ซื้อให้กินแล้วนะ
พระแท้ดูง่ายนะครับสำหรับพระศิวลีองค์ดำองค์นี้นะครับ นี่นะครับส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพระศิวลีพิมพ์กลางเหมือนกันนะครับเนื้อผสมผงนะครับเป็นเนื้อผสมผงแหวกม่านแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับได้ความสวยความหายากของเนื้อนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือองค์นี้มีตราวัดนะครับนี่ครับ มีตราวัดชัดเจนมากนะครับแบบนี้นะครับวัดโคสิตารามนะครับเป็นตราวัดเนี่ยชัดเจนมาก2ขีดแบบนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับเนี่ยเดิมๆนะครับ เล่นหากันมีราคานานแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ใครชอบแบบไหนก็ แคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งมาที่ไลน์บ้านกูมีดี FC นะครับ ด่วนๆนะครับเพราะว่าของแต่ละชิ้น ที่เรานำมาเป็น พระที่ทันหลวงพ่อกวยสร้างและปลุกเสก ซึ่งก็เป็นพระพิมพ์หายากด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ใครที่ข้อความมาแล้วพระถูกจำหน่ายถูกแบ่งปันไปแล้วต้องขอโทษด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ สนใจองค์ไหนก็ตัดสินใจแล้วก็สอบถามเข้ามาไวหน่อยนะครับพระศิวลีองค์นี้นะครับสวยมาก มีตาวัดนะครับดั้งเดิมเลยนะครับตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับแบบนี้ส่วนองค์นี้ก็เป็นสีดำนะครับนิยมอยู่แล้วแบบนี้นะครับมีลงไว้ ในหนังสือมงคลทิพย์เล่นหากันชัดเจนนะครับแบบนี้พิมพ์กลางนะครับ สององค์นี้ฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากเพจบ้านกูมีดีไว้ด้วยนะครับเพจที่ ยังแบ่งปันพระแท้นะครับที่หลวงพ่อกวยสร้างปลูกเสกนะครับทันยุคทันท่านนะครับ เรา มีแบ่งปันเฉพาะพระที่ทันยุคแล้วก็ทันหลวงพ่อกวยปลูกเสกเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีไลน์ของบ้านกูมีดี FC นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้ add QR code ได้เลยนะครับบ้านกูมีดี FC นะครับใครที่สนใจนะครับ หรือจะแอดมาที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ 098 727 1062 นะครับอีกหนึ่งเบอร์คือ 065 714 7414 นะครับฝากไว้ทั้ง2เบอร์นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณมากๆครับ